คุณผู้ชมคะเวลาเราไปทานอาหารเนี่ยเราสั่งอาหารเราก็ต้องรู้ว่าเราทานอะไรได้
ค่ะ
ทานอะไรไม่ได้สั่งอะไรมาก็ต้องจ่ายเงินไปตามนั้น
อืม ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของร้านบุฟเฟ่ชื่อดังห้างที่เปิดใหม่ใจกลางเมืองศรีราชาค่ะเปิดมาได้แค่2 สัปดาห์เท่านั้นเองลูกค้าชาวญี่ปุ่นนะคะแล้วก็มีภรรยาชาวไทยอุ้มลูกนะคะมานั่งรับประทานอาหารรวมบิลแล้วเนี่ยกว่า1,000 บาทแต่ว่าเขาจ่ายเพียงแค่500 บาทเท่านั้นเองนะคะวางเงินเอาไว้แล้วก็เดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉยโดยอ้างว่าสามีเนี่ยเขาไม่กินเนื้อ ผู้สื่อข่าวได้รับทราบจากข้อมูลของเพจของร้านโอคามิยากิมิกุบีฟบัฟเฟอร์นะคะสาขาเซ็นทรัลศรีราชาที่ชลบุรีค่ะทางร้านเนี่ยเขาขึ้นข้อความว่า ลูกค้ารบกวนกลับมาจ่ายเงินด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้มีลูกค้าผู้ใหญ่2ท่านเด็ก1ท่านเลือกทานอาหารในราคา699 บาทนั่งทานเนื้อวัวซาซิมิหลายเซตแล้วก็อาหารทะเลต่างๆมากมายของราคา699 บาทกินไปแล้วเนี่ย50 นาทีลูกค้าค่อยมาแจ้งกับพนักงานว่าแฟนที่เป็นฝรั่งไม่ทานเนื้อขอเปลี่ยนราคามาเป็น399 บาทได้ไหม พนักงานก็ตอบไปว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะลูกค้าเพราะว่าลูกค้าทานไปได้50 นาทีแล้วตัวลูกค้าเองก็ไม่ยอมค่ะ ทางน้องพนักงานก็บอกงั้นคิดเป็นราคาของอาหาร699จากทั้งหมดที่รวมๆแล้ว ลูกค้าท่านนี้ทานไปนะคะ 1,000 กับ 60 บาทไม่รวมของทานเล่นนะคะหมูต่างๆอีก399 บาทแต่ลูกค้าก็เกิดความไม่พอใจนะคะจ่ายเงินให้กับพนักงานเพียงแค่500 บาทเท่านั้นแล้วก็เดินออกไปจากร้านหน้าตาเฉยก็เลยอยากที่จะให้ลูกค้าท่านนี้นะคะได้เห็นข้อความแล้วก็กลับมาจ่ายค่าอาหารให้กับทางร้านด้วยก็เห็นใจนะคะในส่วนของทางด้านเจ้าของร้านเพิ่งจะเปิดมาได้แค่2 สัปดาห์เท่านั้นเอง